คนท้องมีลักษณะแบบนี้ที่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ การตรวจคัดกรองเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ไม่ได้ตรวจทุกคนนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นใครที่ได้ตรวจหรือใครที่ไม่ได้ตรวจก็อย่ามีความกังวลมากจนเกินไป เพราะการที่คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ตรวจแสดงว่าเรามีความเสี่ยง หรือว่ามีภาวะเสี่ยงที่เราจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ซึ่งกลุ่มต่อไปนี้นะคะที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือมี BMI มากกว่าหรือเท่ากับ 30 ค่ะ BMI นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 30 เนี่ยคุณอยู่ในกลุ่มที่เป็นคุณแม่อ้วน อาจจะต้องมีความเสี่ยงที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์จะต้องได้การตรวจคัดกรองหรือว่าการกลืนน้ำตาล 50 กรัมนั่นเองค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่ตรวจปัสสาวะแล้วมีน้ำตาลรั่วในปัสสาวะ เวลาเราไปตรวจปัสสาวะไปตรวจครรภ์ใช่ไหมคะคุณหมอก็จะยื่นแถบให้ตรวจจะมี2แถบหรือ4แถบก็ว่าไป ถ้าคุณแม่แถบที่ตรวจดูน้ำตาลขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งการตรวจแถบปัสสาวะเนี่ยก็จะมีตรวจเรื่องของอัลบูมินหรือว่าไข่ขาวในปัสสาวะแล้วก็ตรวจน้ำตาลก็จะมีค่าบวก1บวก2บวก3บวก4อันนี้คือเดี๋ยวคุณหมอพยาบาลจะอ่านให้ ถ้าคุณแม่มีค่าน้ำตาลตั้งแต่บวก1นะคะขึ้นไปจนถึงบวก4แสดงว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์อาจจะต้องได้กินน้ำตาลนะคะเพื่อคัดกรองเบาหวานค่ะกลุ่มที่3นะคะก็คือคุณแม่ที่มีประวัติการคลอดลูกตัวโตหรือน้ำหนักมากกว่า 3,500 กรัม ซึ่งคุณแม่กลุ่มเหล่านี้นะคะอาจจะต้องได้กลืนน้ำตาลนะคะถ้าเรามีประวัติคลอดลูกคนก่อนๆ 3,500 กรัมขึ้นไปค่ะและก็กลุ่มที่4ก็คือคุณแม่ที่ มีครอบครัวหรือว่าญาติสายตรงพ่อแม่พี่น้องนะคะในพ่อแม่เดียวกันเนี่ยค่ะเป็นเบาหวาน ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้อันนี้ก็ต้องได้ตรวจคัดกรองค่ะและกลุ่มที่5ก็คือคุณแม่ที่มีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงตั้งครรภ์เช่นอาจจะกำหนดไว้เดือนละประมาณ2ถึงไม่เกิน 2.5 กิโลกรัมแต่คุณแม่ท่านนั้นเป็นไงคะน้ำหนักขึ้น 3-4 กิโลกรัมต่อเดือนหรือคุณหมออัลตราซาวด์แล้วพบว่าน้ำคร่ำปริมาณที่เยอะมากๆอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะในการที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์คุณแม่ก็ต้องได้รับการตรวจ คัดกรองนะคะน้ำตาลก็คือคุณแม่จะได้กิน 50% กลูโคส 50 กรัม ซึ่งการกินน้ำตาลคัดกรองเนี่ยค่ะคุณแม่ไม่ต้องงดข้าวงดน้ำมานะคะให้คุณแม่รับประทานอาหารตามปกติถ้าเราตรวจพบกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ค่ะก็จะต้องได้รับการกลืนน้ำตาลโดยไม่ต้องงดข้าวงดน้ำซึ่งค่าปกติก็คือไม่ควรจะเกิน 140 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หากคุณแม่ตรวจคัดกรองแล้วผลปรากฏว่าตัวเลขที่ได้นะคะจากการกลืนน้ำตาลมากกว่าหรือเท่ากับ 140 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจยืนยันต่อนะคะว่าคุณแม่จะเป็นเบาหวานช่วงตั้งครรภ์หรือไม่เพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนที่มีกลุ่มเสี่ยงก็อาจจะต้องคัดกรองแต่คุณแม่ท่านไหนที่ไม่ได้มีกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็อาจจะไม่ได้คัดกรองซึ่งแต่ละคนก็อาจจะได้ตรวจคัดกรองและไม่คัดกรองนั่นเองค่ะ